ทั่วโลกร้องว้าว เขมรมีเจ็บจี๊ดกันเลย หลังไทยปิ๊งไอเดียล้ำหน้าสร้างเพลงสงกรานต์ ยี่สิบ ภาษา ยกเว้นภาษาเขมร เพื่อให้ต่างชาติสามารถเข้าใจและสนใจเดินทางมาเที่ยวสงกรานต์ไทย โดยเรื่องนี้เองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นความคิดที่สร้างสรรค์มาก เพราะแน่นอนว่าในอีกไม่กี่วันที่จะมาถึงนี้ ก็จะเป็นวันแห่งเทศกาลที่คนทั่วโลกต่างเฝ้าคอย เพื่อมาสัมผัสความสนุกสนานในประเทศไทยอย่างงานสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ ที่งานนี้ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมของไทยกำลังเตรียมพร้อมจัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ทั่วประเทศภายใต้แนวคิดสงกรานต์บ้านฉัน สีสันแบบไทย สุขไกลทั่วโลก เพื่อส่งเสริมประเพณีไทยที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโก โดยกำหนดจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดประกอบด้วย ห้า เมืองอัตลักษณ์ สิบสอง เมืองน่าเที่ยว และ สี่ จุดหมายหลักในกรุงเทพมหานคร เน้นการจัดงานตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ มี สิบเจ็ด มาตรการรณรงค์และดูแลด้านความปลอดภัยและการรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจยกระดับสู่งานระดับโลกและเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยมี ห้า เมืองอัตลักษณ์ได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ที่จัดขบวนแห่สงกรานต์รอบคูเมือง ถนนข้าวเหนียว จังหวัดขอนแก่น พัทยา จังหวัดชลบุรี สงกรานต์วิถีชุมชนมอญ จังหวัดสมุทรปราการ และงานมหาสงกรานต์แห่นางดานเมืองนคร จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วน สิบสอง เมืองน่าเที่ยว อาทิ เชียงราย กาญจนบุรี นครราชสีมา ภูเก็ต และในพื้นที่ส่วนกลาง สี่ จุดหมาย คือ วัดสุทัศนเทพวราราม สยามสามย่าน ถนนสีสม แฟชั่นไอแลนด์ และนอกจากนี้ที่ถือว่าเป็นไอเดียสุดบรรเจิดเลยก็ว่าได้ เพราะทางหน่วยงานเองก็ได้จัดทำบทเพลงสงกรานต์ ยี่สิบ ภาษา เพื่อสื่อสารการจัดกิจกรรมไปทั่วโลก และขอความร่วมมือสถานทูตไทยในต่างประเทศร่วมประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมไปยังนานาประเทศนั่นเองครับ โดยเดี๋ยวเราก็ลองมาฟังบทเพลงนี้กันดูนะครับ แล้วค่อยมาดูว่าชาวต่างชาติจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรกับเพลงสงกรานต์ ยี่สิบ ภาษานี้
ปีนี้เรามีเพลงสงกรานต์ ยี่สิบ ภาษาแล้วนะคะ มาฝึกร้องเพลงกันค่ะ
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้า สงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
Songkran, Songkran, Songkran is our delight.
สงกรานต์สงกรานต์ put all sorrows to flight.
Songkran, Songkran, our families to treasure. Songkran, Songkran, kindred meet together.
สงกรานต์สงกรานต์人人喜笑颜开。
สงกรานต์สงกรานต์ 艰难困苦不再。สงกรานต์สงกรานต์阖家团圆欢乐。สงกรานต์สงกรานต์亲朋好友相会。
สงกรานต์
สงกรานต์
さあ楽しもう。
สงกรานต์
สงกรานต์苦しみ消そう。สงกรานต์สงกรานต์家族揃おう。สงกรานต์สงกรานต์みんなで祝おう。
สงกรานต์สงกรานต์ 기쁨이 가득해. 송크란 송크란 근심 사라져요. 송크란 송크란 온 가족 모여서 송크란 송크란 행복이 넘쳐요. 송크란
Songkran, halina't magsaya. Songkran,
송크란
limutin ang dusa.
송크란
Songkran, pamilya'y kasama. Songkran, Songkran, lahat nandito na.
สงกรานต์
สงกรานต์
Trái tim đắm chung niềm vui.
สงกรานต์
สงกรานต์
Gió bay xóa đi muôn phiền. สงกรานต์สงกรานต์ Tết sum vầy ta hát ca. สงกรานต์สงกรานต์ Tết đoàn viên đến mọi nhà.
สงกรานต์สงกรานต์ mari bergembira.
สงกรานต์สงกรานต์ hilangkanlah duka.
Songkran, Songkran, keluarga semua.
Songkran, Songkran, gembira bersama.
สงกรานต์
สงกรานต์
စိတ်ကြည်နူးပြုံးပျော်ပွဲ
สงกรานต์
สงกรานต์နှစ်သစ်ကြိုဆိုတဲ့ချိန်สงกรานต์สงกรานต์အားလုံးပျော်ရွှင်ဆုံးချိန်สงกรานต์สงกรานต์နွေစုတူပျော်ဖို့ပွဲ
Songkran, Songkran, wir feiern flott und froh. Songkran, Songkran, Leid wird beseitigt so.
สงกรานต์สงกรานต์ Familie wunderbar. สงกรานต์สงกรานต์ Verwandte alle da.
สงกรานต์
Songkran,
Tempo de alegria.
Songkran,
Songkran,
adeus tristeza, adeus.
Songkran,
Songkran,
famílias, amigos. Songkran, Songkran, todos estamos juntos.
Songkran, Songkran,
Да здравствует Сонгкран, Сонгкран, Сонгкран.
Гоните прочь печаль. Songkran, Songkran, ликует вся семья. Songkran, Songkran, и вместе все друзья.
สงกรานต์สงกรานต์ فرح يزهو القلوب. สงกรานต์สงกรานต์ تذوق الأحزان. สงกรานต์สงกรานต์ تفرح أسر معا. สงกรานต์สงกรานต์ يعود الأقارب.
সংক্রান সংক্রান আনন্দের অনুষ্ঠান, সংক্রান সংক্রান সব দুঃখের অবসান, সংক্রান সংক্রান পরিবারের খুশি, সংক্রান সংক্রান ঘরে ফেরার হাসি।
Songkran, Songkran, nos alegra el alma.
Songkran, Songkran, adiós a las penas. Songkran, Songkran,
tiempo de juntarnos.
Songkran, Songkran, con nuestros queridos.
Songkran, Songkran, partageons le bonheur.
Songkran, Songkran, plus jamais de malheur.
Songkran, Songkran, bonne fête de joie. Songkran, Songkran, famille, amis et moi.
سونکران سونکران تو میمانی به یاد، سونکران سونکران از غم شدیم آزاد، سونکران سونکران سازی نوا سرداد، سونکران سونکران جشن است و دلها شاد.
Songkran,
Songkran,
mari bergembira.
Songkran,
Songkran,
hilangkanlah duka.
Songkran, Songkran, keluarga Semua. Songkran, Songkran, gembira bersama.
สงกรานต์
สงกรานต์
Gioia e felicità.
สงกรานต์
สงกรานต์
Il pianto sparirà. Songkran,
สงกรานต์
festeggia con i tuoi.
สงกรานต์ สงกรานต์
E poi va con chi vuoi.
Songkran, Songkran, खुशी का है त्योहार। Songkran, Songkran, सब सारे दुख मिटे। Songkran, Songkran, पूरे घर में खुशी। Songkran, Songkran, अपनों की वापसी।
เป็นไงบ้างครับ เพราะมากจริงๆ แถมยังมีคนต่างชาติแห่มาร้องว้าวกันเพียบ โดยคนนี้เองนะครับ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันรักสงกรานต์ไทย และวันหนึ่งฉันต้องไปประเทศไทยให้ได้ เม้นถัดมานะครับ ว้าว น่าทึ่งมากฉันไม่คิดว่าจะมีภาษามาเลเซียด้วย ขอบคุณมากนะ หวังว่าจะได้ไปลองสักครั้งในชีวิต คอมเมนต์ต่อมาก็มีพ่อหนุ่มเขมรนะครับ เข้ามาเม้นอย่างโมโห โดยเขาบอกว่า แหมสงสัยไทย กลัวเจ้าของเดิมของสงกรานต์สินะ ยังไงเขมรก็ทำได้เหนือกว่าแล้วคอยดูละกัน ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของต่างชาตินะครับ ที่ต่างร้องว้าว และยังรวมถึงเขมรซะด้วยสิที่ออกมาดิ้นกันใหญ่ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama